สวัสดีครับ ผมเซลแบงค์นะครับ Neta ช.เอราวัณ EV สาขาเพชรเกษมนครปฐมวันนี้ผมมีส่งมอบรถนะครับ คุณกุลธิดา Neta V สีขาวคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะอาสอบถามลูกค้านะครับ มีความประทับใจอย่างไรที่ออกรถกับเซลแบงค์นะครับ
อันนี้เซลล์ผ่านง่ายมากเลยค่ะ น้องบริการดีมากติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไฟแนนซ์ก็ผ่านเร็ว
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณกุลธิดานะครับนะที่เลือกออกรถกับเซลแบงค์นะครับนะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเซลแบงค์ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะ สวัสดีครับ